พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 14:40 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าถวายเงินรายได้จากการจัดงานเพื่อนพึ่งพาเกษตรแฟร์ปี 2554 เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดช หงอิง กรรมการมูลนิธิคุณแม่คุณภาพ นำนางสาววาสนาเหล่าบูรณสันติ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท AB Food and Beverage ประเทศไทยจำกัด พร้อมคณะผู้จัดงานโอวัลติน Gift for Mom ปีที่ 10 เฝ้าถวายเงิน เพื่อสมทบกองทุนโรคมะเร็งในเด็ก ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ การนี้ประธานพระอนุญาตให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดช หงอิง เลขาธิการกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์เฝ้ารับประทานเงินดังกล่าว และนำผู้ชนะเลิศการประกวดวาดภาพฉลากขวดโอวัลตินในหัวข้อ ช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวด้วยรักจากแม่ ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เฝ้ารับประทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดกับประธานพระอนุญาตให้ผู้ปกครองและครูของผู้ชนะเลิศการประกวด พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิคุณแม่คุณภาพร่วมเฝ้าด้วย โอกาสนี้ประธานเข็มกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์แก่ผู้บริหารบริษัท AB Food and Beverage ประเทศไทยจำกัด นายวรวิทย์วินิตเขตคำนวณที่ปรึกษาบริษัทพรีมาเฮิร์บประเทศไทยจำกัดนำที่ปรึกษาพร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทเฝ้าถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิบ้านบางแคในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ นายประยุทธ์โอสถธีรกุลผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนำพระครูปลัดสมควรปัจโชโตเจ้าคณะตำบลหนองปรือเขต1เจ้าอาวาสวัดหนองหูช้างประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยศูนย์เครือข่ายวัดหนองหูช้างสาขาจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดสวดทำนองสรพัญญะการประกวดจัดโต๊ะหมู่บูชาและทายกน้อยการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะในงานสัปดาห์วันอาสาฬหบูชาระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาเฝ้ารับประทานโล่รางวัลชนะเลิศ โอกาสนี้พระราชวิสุทธิเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีและคณะกรรมการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยศูนย์เครือข่ายวัดหนองหูช้างสาขาจังหวัดกาญจนบุรีและผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้าถวายรูปหล่อหลวงปู่เปลี่ยนอินทสโรเนื้อโลหะและรูปหล่อช้างมงคล
ประชาชนทุกหมู่เหล่าไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดทั้งวันในวันนี้ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชคณะบุคคลและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำสิ่งของและแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิชมรมประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคณะกรรมการพัฒนาสตรีพร้อมด้วยนายอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาชุมชนและคณะกรรมการพัฒนาสตรีศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีตัวแทนศิลปินที่ขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในอัลบั้มรักพ่อมิรู้จบทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายซีดีเพลงพระราชนิพนธ์ศูนย์พัฒนาหลักนิยมกรมยุทธศึกษาทหารบกกลุ่มชาติพันธุ์ลาวข้างจังหวัดกำแพงเพชร นายพันศักดิ์ใจใหญ่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวน้อยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาและพนักงานเจ้าหน้าที่ตำบลอ่าวน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คณะเยาวชนรักลูกเลิกเหล้าโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่คณะข้าราชการทหารกองบัญชาการช่วยรบที่ 1 ค่ายพนัสบดีศรีอุทัยชลบุรีผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมคณะข้าราชการตำรวจระดับผู้บังคับการและผู้กำกับคณะกลุ่มสตรีแม่บ้านอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่